สวัสดีตอนต้นคลิปนะคะ อันนี้ใส่มาพูดหลังจากที่ได้ลองตัดทั้งหมดแล้ว แล้วก็ได้ฟังตัวเองพูดนู่นพูดนี่ไปนะคะ มันจะมีช่วงที่ไซพูดเร็วมากๆ แล้วก็บางช่วงเสียงจะค่อนข้างกระแทกกระแทกนิดนึง อันนี้ต้องขออภัยนะคะ ในอนาคตอาจจะมีการทำรีวิวนี้อันใหม่ แต่อันนี้ถือว่าเป็นรีวิวแก้ขัดไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าไซทำตอนตีสองของวันที่สามพฤศจิกายนนะคะ ดังนั้นมันก็ค่อนข้างดึกอะ เลยแบบเหมือนรีบๆเผาๆแล้วไซก็ไม่ได้นอนด้วยนะคะ <laughs> คือปัญหาคือไม่ได้นอนกลางวัน ก็เลยทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมด โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอให้เพื่อนๆสนุกกับรีวิวนี้แล้วกันนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยจริงๆ ไปละ เอารูปโกโก้มาให้ดู น้องลูกชิดน่าจะเป็นคนทำให้นะ ขอบคุณน้องลูกชิดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ทรายจะมาแนะนำการใช้งาน Powder Keg นะคะ ว่ามันสามารถทำได้แบบนี้ ที่จะยิงธนูใส่มอนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น สอง วินาทีมันจะระเบิดทำ damage อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำแบบนี้ได้ด้วย แบบที่ยิงใส่มอนครั้งเดียว แล้วก็จะทำ damage ทั้งหมด สอง รอบค่ะถ้ายังไม่ได้ใส่ Support a Creator ให้ใครก็สามารถใส่ให้ทรายได้นะคะ พิมพ์ Beauty and the Bed ในนี้นะคะ ใส่ก่อนซื้อสินค้าได้ทั้งในโหมด Save the World และ Battle Royale เลย ก่อนซื้อสินค้าก็เช็คดูว่าโค้ดยังอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะรีเซ็ตทุกๆ สิบสี่ วันค่ะ perk ของ The Powder Keg นะคะ ที่ทรายแนะนำเนี่ย ก็จะเป็น Crit Rate สองนะคะ เดี๋ยวนะ Crit Rate อ่ะ สอง แล้วก็ Crit Damage สองส่วน perk สุดท้ายแน่นอนค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ก็เวลาที่ยิงโดนมอน มันจะทำให้มอนติด snare นะคะ ติด snare มันก็จะเดินช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที ส่วนธาตุอ่ะ ธาตุเพื่อนๆเราแต่ชอบ อันนี้มีเหตุผลที่จะใช้อยู่ สอง อันก็คือ Energy กับ Physical ถ้าเน้นยิงพวก Smasher อะไรพวกเนี้ยใช้ Physical อะโอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการยิงครอบจักรวาล เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบมันมีมอนธาตุหลายๆ map อะเนาะ เราจะพบเห็นมอนธาตุได้ค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะใช้ Energy แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ถ้าเน้นยิง Smasher เน้นยิงพวกตัวเลเซอร์แบบนี้นะคะ Physical ดีกว่ามาก ปกติแล้วทรายถ้าอาวุธ ถ้าเกิดว่าเป็นปืนนะคะ อาวุธที่มัน อาวุธที่มันมี perk สุดท้ายเป็น เอ่อ snare เนี่ยทรายจะให้ใช้คู่กับอันนี้นะคะ Damage to Slow and Snare Target เพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนที่ติด snare แต่ด้วยการใช้ Powder Keg อะค่ะ มันจะไม่ได้ติด snare แล้วก็คือมันจะติด snare แหละ แต่ว่าส่วนมากมันจะตายตายแบบตายเร็วอะค่ะ ดังนั้นมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่ากับการที่เราจะมาใช้อันนี้นะคะ ก็เลยแนะนำให้เป็นใช้ crit rate สอง crit damage สอง ก็ได้ ถามว่าถ้าอันนี้เปลี่ยนเป็น crit rate อะมันจะดีไหมไซลองเปลี่ยนแล้วนะคะ อันนี้มันก็จะเพิ่ม ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็น crit crit rate สามอะนะ แล้วก็เป็น perk ทองทั้งหมดมันจะเพิ่ม ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าตัวเองโอเคไหมกับ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าตอนที่ติด crit มันจะเบาลงนะคะ ให้เลือกเอา ให้เลือกเอา แล้วแต่ชอบ จริงๆ บางคนเขาก็คิดว่า perk ซ้ำกัน สอง อันพอแล้วนะคะ Reload Time นะคะ Reload Time ก็ถือว่าไม่เยอะ หนึ่งจุดสาม วินะคะ ใช้กระสุน กระสุน snipe อ่ะ กระสุนแบบเนี้ย Heavy Bullet นะคะ หนึ่ง ลูกต่อการยิง หนึ่ง ครั้งถือว่าใช้ได้เลยก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเปลืองของ เราจะเอาฮีโร่ตัวไหนมาใช้ดีเพื่อที่จะดึงความสามารถของ Powder Keg ออกมาได้อย่างแบบคุ้มค่านะคะไซมีสอง loadout ที่แนะนำตัวแรกคือ Rabbit Raider Jonesy นะคะ ตัวนี้เจ้า Jonesy กระต่ายเนี่ย มันจะช่วยทำให้เวลาที่เรายิงติดติด crit อะค่ะ ยิง snipe ติด crit จะเพิ่ม damage ถึง สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ทีม perk ใช้เป็น Blast from the Past ก็ได้นะคะ อันนี้จะช่วยทำให้ shield ของเราเป็นศูนย์และเพิ่มเลือด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องใช้อันนี้ เพราะว่าเรามีตัว support ที่ดีตัวนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Rex Jonesy เหมือนกัน เจ้า Rex Jonesy เนี่ยค่ะ มันจะเอาเลือดของเรามาคำนวณเป็น damage นะคะ ยิ่งเลือดเราเยอะ มันก็จะยิ่งยิงแรงนะคะ Rex Jonesy จะ buff damage ของอาวุธที่โจมตีระยะไกลนะคะ Range Weapon นะคะ snipe ก็เอ่อธนูค่ะ ธนูเป็น snipe แล้วก็เป็นอาวุธโจมตีระยะไกล ดังนั้นมันก็จะได้การ buff damage จากเจ้า Rex Jonesy แล้วก็ตัวที่สองตัวนี้นะคะ Prehistoric Issa เจ้าตัวนี้มันจะช่วยทำให้ลด damage จากการที่มอนโจมตีมานะคะ Armor เนี่ยมันจะเอาไปหักลบกับความแรงที่มอนตีมาตรงๆเลย ยิ่ง Armor เยอะก็จะยิ่งทำให้มอนตีเบาค่ะ แล้วก็ตัวที่สาม Quick Scope Ramirez ใช่ไหมอ๋อ Red Line Ramirez นะคะ ช่วยเพิ่ม damage ของ snipe ค่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆ แบบนี้เลย ติด crit ไม่ติด crit ไม่สนใจนะคะ จะเพิ่มไปเลย ตัวนี้ Lock and Reload เป็นตัวกระดูกชายนะคะ เป็นตัวกระดูกชาย กระดูกหญิงก็ความสามารถเหมือนกันตัวไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามี snipe ไอ้ปืนธนูอะค่ะ เวลาที่มันยิงไปแล้วอะมันจะต้อง reload ทันที เพราะว่ากระสุนใน magazine มันมีแค่หนึ่งนัด แล้วตัวนี้มันช่วย buff damage ทุกครั้งที่เรา ที่เรา reload อาวุธอะค่ะ มันก็จะเพิ่ม damage ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที และถ้าเกิดว่าเราสลับอาวุธนะคะ ก็จะเป็นการเอา buff ออก แต่ว่าธนูอะค่ะ มันมีการ reload อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่ายิงไปนัดหนึ่งก็ต้อง reload ใหม่ ยิงแล้วก็ reload ใหม่ ดังนั้นเราก็จะได้ buff ตลอดเวลา แล้วก็ตัวที่สามนะคะ Survivalist Jonesy ตัวนี้มันจะช่วยทำให้เวลาที่เราฆ่ามอนได้จะ heal ตัวเองเป็นเวลา สาม วินาที ถ้าเกิดว่าฆ่าต่อเนื่องเนี่ยก็จะ heal ไปเรื่อยๆ ทำไมเราต้องใช้ Survivalist Jonesy เหตุผลของไซคือว่าเวลาที่เราโดนโจมตีจากมอนนะคะ เราไม่มี shield แล้วใช่ไหมคะ มันโจมตีเข้าเลือดตรงๆ เลือดเนี่ยมันฟื้นฟูช้ามาก ดังนั้นก็การมีตัวช่วย heal ก็น่าจะดี หรือว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่อยากใช้อ่ะก็ได้นะคะ ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ ไปใช้เป็นตัว buff damage ตัวอื่นแทน ส่วนตัวไซตอนที่ไปเล่นเนี่ยไซจะเอาตัวนี้ไปนะคะเอ่อแทนเจ้า Lock and Reload ก็คือ Blast from the Past ไม่ใช่ Blast from the Past นี่นะคะ ตัวรักของไซเลย Plasma Arc ตัวนี้ อ้าว กดผิดตัวนะแป๊บนึง โอเค Plasma Arc ตัวนี้นะคะ ได้มาจาก Cyberclops เป็นตัวตาเดียว เวลาที่เราโจมตีเป็น Energy Damage อะค่ะ มีโอกาส ห้าสิบแปด มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะช็อตตัวข้างๆนะคะ แล้วก็จะช็อตด้วย damage ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่เราทำได้ สมมติว่าเรายิงแสนหนึ่ง แล้วมันเกิดติดไอเนี้ยนะคะ เกิดแบบติดช็อตได้นะคะ ก็จะเพิ่มไปอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าหมื่นแปดพัน ถือว่าเยอะมากๆนะ ถ้ามันช็อต แล้วก็ไอ้สไนไอ้ธนู Powder Keg เนี่ย มันโจมตีเป็นกลุ่มด้วย ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะช็อตมากขึ้น โห เรียกว่าคุ้มอ่ะ คือส่วนตัวที่ทรายจะเอาตัวนี้ไปเนี่ย เพราะว่าทรายชอบอะไรแบบเนี้ย ชอบการช็อต ชอบการแบบ เอ่อ ยิงชิ่ง มันคือรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ทำ damage มันอาจจะไม่ทำ damage ดีเท่ากับการเราเอา Lock and Reload ไปก็ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือทรายชอบไง ทรายก็เลยจะเอาอันนี้ไป การจัด loadout อ่ะ มัน มันมี loadout ที่ดีอยู่ แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องเอาที่ดีที่สุดก็ได้ เอาตัวที่เราเล่นแล้วเราสนุกอ่ะ อันนี้น่าจะทำให้การเล่นเกมมันสนุกมากกว่านะคะ แล้วก็ gadget ข้อ ข้อดีของการที่เอาเจ้า Cyberclops ไอ้ที่มันมีความสามารถ Plasma Arc ไปเนี่ย ก็คือเราจะเวลาที่เราปล่อยโดรนไปอะค่ะ โดรนมันโจมตีเป็น Energy Damage ดังนั้นมันก็จะมีโอกาสช็อตตัวอื่นๆด้วย ก็เรียกว่าทำ damage ไปได้เรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็อันสุดท้ายแล้วแต่ค่ะ Supply Drop ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Slow Fill แล้วแต่ ตอนต้นของวิดีโอก็จะเห็นว่าตอนที่ใส่ใช้ Powder Keg มันจะมีแบบที่มีแสงสีชมพูไปทำ damage ใกล้ๆกับมอนที่เรายิงไปตอนแรกด้วย อันนี้ก็เป็นความสามารถของ Stone Heart Farah นะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรายิงธนูไปค่ะ มันธนูมันจะชิ่ง เรียกว่ามัน splinter มันแปลว่าอะไรอ่ะ มันชิ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ก็จะเป็นแสงสีชมพูชมพูนะคะ ไปทำ damage กับตัวข้างๆ ห้า ตัว ตัวนี้แหละค่ะ คือตัวที่เด็ดในการใช้ อ่า Powder Keg เพราะว่าตอนที่เรายิงไปทีแรกใช่ไหมคะ มันจะโจมตีไอแสงสีชมพูนั้นก่อน หนึ่งครั้ง และเมื่อถังระเบิดนะคะ มันก็จะไอทำใช้ความสามารถของ Stone Heart Farah อีกครั้งหนึ่งอย่างที่เห็นไปในตอนต้น นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุผลที่ทรายพิมพ์ไปในเพจว่า เฮ้ย ธนูนี้มันดี เพราะว่าเราใช้กับตัวนี้มันเลยทำให้มัน โอ พี นะคะทรายไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีการปรับแก้หรือเปล่า แต่ว่า ณ ณ ตอนนี้เนี่ยมัน มันเป็น มันทำให้ทรายรู้สึกว่าธนูเนี้ยมันคุ้มค่าในการที่เราจะไปซื้อแล้วก็ลงทุนปั้น perk นะคะ ทีม perk ที่ใช้กับเจ้าตัวนี้ทรายใช้เป็น Totally Totally Rocking Out ตัวนี้จะช่วยทำให้เวลาที่เราติดสถานะ Rocking Rift นะคะ จะ heal แล้วก็เพิ่ม Crit Rate ด้วย อย่างตอนต้นที่ทรายบอกไปอะค่ะว่าเราจะใช้ตัว perk เอ่อ ตัว ตัว perk ของอาวุธอะค่ะ เพิ่ม crit rate เพื่อให้มันติด crit แล้วก็จะได้โจมตีแรงๆ พอโจมตีแรงๆใช่ไหมคะ ก็ยิ่งทำ damage จากความสามารถไอ้เส้นแสงชมพูชมพูนั้นแรงขึ้นไปด้วย ตัวทีม perk อันนี้ต้องการฮีโร่ อาร์ เอ ดี สอง ตัวในการมา support ที่จะทำให้อันนี้มัน active นะคะจะใช้เป็นตัวนี้ Breakbeat Wildcat ตัวนี้จะช่วยทำให้เวลาที่เราติดสถานะ Rocking Rift อะค่ะ เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการโจมตีระยะประชิดที่เพิ่มมาเราไม่ได้ต้องการเท่าไหร่อยู่แล้วนะ เงื่อนไขอันนี้ต้องฆ่ามอนสิบตัวใน เก้า วินาทีค่ะ และอีกตัวหนึ่ง Fumble ตัวนี้ ตอนติดสถานะ Rocking Rift มันก็ช่วยเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่วิธีการที่จะได้สถานะนี้มาก็คือเราจะต้องฆ่ามอน แล้วก็มันจะมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะ drop เจ้าฟุตบอลนะคะ เวลาที่เราวิ่งไปกินน่ะ เหมือน คือไม่ต้องไปกดกินนะ แค่เดินผ่านมันก็จะได้ buff แล้วค่ะ ก็อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปใช้ Survivalist Jonesy นะ เพราะว่าตัวนี้เราจะยังมี shield ปกติค่ะ มี shield ปกติดังนั้นก็เลยไม่ต้องกลัวเรื่องการที่จะต้องมาเพิ่มเลือดอะไรมากนัก และเรายังจะได้ heal ทุกครั้งที่เราติดสถานะ เอ่อ Rocking Rift ด้วยค่ะ ดังนั้นเรื่องเลือดนี่น่าจะไม่ต้องเป็นกังวลเลย ทรายก็เลยใช้เจ้า Plasma Arc ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเวลา เพื่อเวลาที่เราโจมตีเป็น Energy Damage อะค่ะ มันก็จะช็อตตัวข้างๆ มีโอกาส หนึ่งในห้า แล้วก็ช็อตความแรงที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดอาวุธไม่ได้เป็นธาตุ Energy เนี่ย ก็อาจจะใช้ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้มค่า เพราะว่ามันจะได้แค่โดรนที่เป็น Energy แล้วก็มีโอกาสช็อตนะคะ ดังนั้นก็เลือกให้ตัวที่เหมาะกับตัวเอง ถ้าสมมุติว่าไม่ใช้ Plasma Arc เนี่ย ก็ใช้เป็นตัวที่เป็นตัวกะโหลกชายก็ได้ค่ะ เพราะว่ากะโหลกชายมันก็ทำให้เวลาที่เรา reload เพิ่ม damage ใช่ไหมคะ เซตเนี้ยเนี่ยทำ damage ได้สูงมากๆนะ เป็น เป็นเซตที่แนะนำจริงๆ ถ้าไซเล่น เอาจริงๆ ถ้าไซเล่นใช่ไหมคะ ถ้าไซไม่ได้ทำรีวิวใช่ไหม ไซก็จะเล่นเซตนี้ ไซจะไม่ไปเล่น เอ่อ เนี่ยนะคะ ไซคงไม่เล่นเซตเนี้ย ไซรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่า อย่างแรกเลยคือโอเคมัน มันอาจจะแรงจริง แต่มันเอฟเฟกต์มันไม่แบบ มันไม่อลังการนึกออกปะ มัน feel แบบ มันไม่ค่อยเวอร์อ่ะ เออ มันอาจจะแบบ เออ ช็อตแรกแบบยิงแรงจริง แต่เอฟเฟกต์มันไม่ได้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าธนูที่ชื่อว่า The Powder Keg เพื่อนๆชอบมันหรือเปล่าสำหรับทรายนะคือชอบมากนี่ดูนะคะ เห็นป้าแบบคือมันดีมาก สมมติครั้งแรกเราเรายิงมันไม่ตายใช่ไหมอ่ะมันก็ยังมีโอกาสที่จะระเบิดโดนโดนอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยแต่ข้อเสียคือถ้าเกิดว่าเรายิงตัวแรกแล้วมันตายทันทีเลยเนี่ยมันก็จะทำ damage ได้แค่รอบเดียวแบบนี้นะคะฉะนั้นตัวที่เราเลือกเลือกเลงเนี่ยควรจะเป็นตัวที่มีเลือดเยอะเพื่อที่มันจะได้มีโอกาสระเบิดสองรอบเดี๋ยวดูนะคะเห็นไหมอ้าวมันระเบิดไปแล้วนี่หว่า <laughs> จะขอโทษนี่นะคะก็ประมาณนี้แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมี buff ติดอยู่ตามพื้นแล้วก็ตัวทรายได้ buff ตลอดเวลาเรียกว่าเป็นตัวที่ทำ damage แบบได้มหาศาลเลยนะคะแล้วก็ทำ damage ได้ buff อย่างต่อเนื่องถ้าข้อดีของไอ้เจ้า powder keg เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรายิงพลาดใช่ไหมคะมันก็ยังมีโอกาสที่จะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะมันก็ยังมีโอกาสที่จะเอ่อได้ damage อยู่ดีเพราะว่ามันจะค่อยๆระเบิดแต่ถ้าเป็นธนูอันอื่นเนี่ยยิงพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะคะยิงขำๆมาติดไว้ที่พื้นได้แต่ถ้าเกิดว่าห่างไปก็จะไม่ได้ระยะนะคะเห็นไหมเอ่ยเจ้าตัวอ้วนเนี่ยมันโดนสองทีนะเสียเลือดเยอะเลยแต่ว่าสัตว์จะต้องระวังไอ้ตัวที่มันบินๆนะคะเทเกอร์นี่มันน่ารำคาญจริงๆเห็นไหมเนี่ยแบบยิงจริงๆยิงพลาดก็ไม่ไม่ใช่ปัญหานะคะเพราะว่ามันก็ยังระเบิดได้อยู่ดีก็ขอลาเพื่อนๆไปกับการที่เอาเจ้า Stone Heart Sarah มาเล่นคู่กับ Powder Keg นะคะเป็นหนึ่งในตัวที่เรียกว่าเป็นขึ้นแท่นลูกรักตอนนี้ไปแล้วนะคะนี่เห็นไหม buff ดีมากถ้าไม่ติดครีใช่ปะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ยิงใหม่ก็ได้นะคะอันนี้ธนูเนี่ยมันก็แค่ร้อยหกด้วยแต่ว่ามอนมัน เดี๋ยวยิงก่อน มอนมันคือร้อยสามสิบอะเห็นปะมันก็อาจจะแบบไม่ได้ทำ damage หนักหน่วงมาก ถ้าใช้ใช้เป็นห้าดาวมันก็จะแรงกว่านี้นะคะ เนี่ย นี่คือสี่ดาวนะ ใช้ โอ้โหเห็นปะสะดุ้งเลยมอน อ่า ไม่โดนนะคะ แต่ไม่เป็นไรเห็นปะระเบิดมาก็ยังแบบชิงใส่มอนได้อะโคตรดีคือแบบดีมากดีจนไม่รู้จะเรียกว่าหาธนูไหนมาไอ้นี่ได้แต่ว่าฉันรู้สึกว่า Powder Keg อาจจะเอ่อ <coughs> อาจจะด้อยความสามารถไปถ้าเกิดว่าเราเล่นกับตัวธรรมดานะคะ ถ้าใช้ถ้าคิดจะเล่น Powder Keg ทั้งทีเนี่ยแนะนำให้เอาโซนไฮฟาร่ามาเล่นเลย มัน buff ได้ดีมากๆ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามอนมันเยอะวุ่นวายมากใส่ไปก่อน ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเอ่อมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าทรายอัดตอนช่วงประมาณตีสองตีสามนะคะ เหนื่อยมากๆ แล้ววันนี้คือทำงานมาเยอะ แต่ว่าก็ยังอยากทำรีวิวอยู่ดี เพราะว่าเป็นของที่ดีเลยไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะคะ ยังไงก็ซื้อหาให้ได้ก่อนที่มันจะหมดไปจาก event item นะคะ ตรงนี้คือไม่มีของอะไรเลยเดี๋ยวดูนะคะทรายจะยิงเล่นขำๆตรงนี้ดีกว่า ก็นั่นแหละซื้อให้ได้นะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ทอง ไม่ได้ถือว่าเก็บนานมาก เล่นแป๊บๆก็ได้แล้วนะ พันหกร้อย สู้ๆค่ะ อย่าลืมใช้โค้ด Beauty and the Bed นะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกัน โอ้โห นี่ไงเห็นปะโห ดูดิ ไม่รักได้ไงอะธนูอันนี้ เนี่ย โคตรดีอะ นี่เป็นไง เนี่ยทรายชอบความที่มันมีเอฟเฟกต์แบบเนี้ยสองรอบอะทรายรู้สึกว่ามันอลังการดี ถ้าเกิดว่าเรายิงเป็น snipe ธรรมดาเฉยๆใช่ป่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์จากตัวเนี้ย มันก็จะได้แค่แบบ เอ่อ damage ธรรมดา อาจจะแรงกว่าก็ได้ทรายไม่ได้สังเกตนะ อาจจะแรงกว่าก็ได้ แต่ถามว่าสนุกเท่าไหม ไม่เท่านะคะ อันนี้ดีกว่า ใช้ไปก่อนนะ อย่าลืมใช้โค้ด อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ โอ้ย ไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย แอ๊ก <laughs>